สวัสดีค่ะ พบกับเจนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนี่พาเพื่อนๆมาที่ Coffee Time by ครัวอลิสานะคะ ที่อำเภอแหลมสิงห์ค่ะ ก็วันนี้นำเสนอร้านนี้เนื่องจากว่าถ้าเพื่อนๆเป็นทาสแมวต้องมาแน่นอนเลย เพราะว่าที่คาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ข้างในมีน้องแมวด้วยค่ะ แล้วก็คาเฟ่นี้นะคะตั้งอยู่ที่ครัวอลิสานะคะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังร้านหนึ่งนะคะในจังหวัดจันทบุรีนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พาเพื่อนๆมาที่ครัวอลิสา แต่ว่าจะพามาดูน้องแมวกัน ไปเลยค่ะ ร้านนี้นะคะจะตั้งอยู่ข้างในของครัวอลิสาเลยค่ะ ต้องถอดรองเท้าไหมคะ ถอดนะคะอ๋อเข้ามา
เชิญเลยค่ะลูกค้าได้เลยค่ะ
ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้าจะดูน้องแมวนี่คือมีเงื่อนไขยังไงคะ
อ๋อถ้าลูกค้าจะเข้าห้องน้องแมวใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
ปกติแล้วเราจะมีค่าเข้าท่านละ50 บาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าซื้อของในร้านครบ50
ค่ะ
บาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูเครื่องดื่มเมนูน้ำกล่องจุ่มแล้วก็ขนมเค้กต่างๆครบ50
ค่ะ
บาทต่อหนึ่งท่านใช้สิทธิ์เข้าฟรีได้เลย
อ๋อ ได้ค่ะ
อ่า
ก็คือพี่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าจะมาดูน้องแมวใช่ไหมคะก็คือว่ามีให้เลือกก็คือว่าถ้าซื้อของในร้านนะคะคนละ50 บาทนะคะเป็นอะไรก็ได้เลยค่ะเช่นกล่องสุ่มหรือว่ากาแฟนะคะก็สามารถเล่นน้องๆได้และมีเงื่อนไขไหมคะว่าเล่นได้จำกัดเท่าไหร่คะ
อ่ รอบละ30นาทีค่ะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือเราไม่ค่อยซีเรียสตรงเรื่องกฎระเบียบค่ะถ้าลูกค้าน้อยลูกค้าก็สามารถอยู่เกินได้ค่ะแล้วก็จะมีกฎระเบียบอยู่ตรงข้างหลังลูกค้า
30 นาที อ๋อ อ๋อได้ค่ะนี่เป็นกฎระเบียบนะคะก็คือเวลามาหาน้องๆนะคะก็อันดับแรกเลยจะต้องล้างมือก่อนค่ะแล้วก็วางเท้าไว้ที่ชั้นวางรองเท้าแล้วก็สวมถุงครอบเท้าด้วยนะคะห้ามนำอาหารเข้าไปนะห้ามอุ้มน้องแมวหรือเคลื่อนย้ายน้องแมวนะเพราะว่าน้องแมวเขาจะมีความแบบว่าอิสระค่ะห้ามใช้แฟลชจริงนะห้ามใช้แฟลชนี่อันนี้คือรอบแมวพักนะคะก็คือช่วงนี้เอ๊ะเรากี่โมงแล้วนะอันนี้นะคะก็ก่อนเข้าไปนะคะเพื่อนๆก็ล้างมือก่อนค่ะเมื่อเราล้างมือสะอาดแล้วนะคะเราก็เข้าได้เลย
ที่ตรงแมว
มีเงื่อนไขนะคะห้ามเคาะกระจกแล้วก็ห้ามเด็กๆนะคะที่มีอายุต่ำกว่า7 ขวบเข้าไปนะแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังห้ามเปิดประตูทิ้งไว้โอ้ยที่นี่มีแมวกี่ตัวอุ้ย baby แล้วด้วยมี baby อ๋อเป็นแม่แมวอุ้ยลูกมีหลายตัวมากเลยอ่ะอุ้ยเขาเป็นอันนี้เป็นแมวพันธุ์อะไรคะเนี่ยรู้ปะสกอตติชไม่ใช่หรือว่าเปอร์เซียเราดูไม่เป็นอะแต่ว่าน้องข้างในก็หูเขาจะพับๆนะดูดิตัวนั้นอะ
เออน่าจะเป็นสก็อตติชนะ
ใช่ปะหูมันอย่างเงี้ยหัวมันลงมาหูมันพับๆลงมาไอตัวข้างในอ่ะอุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะกิ๊บเก๋ดูหน้าเขาดิเอออ้อนวอนเธอมาทำอะไรฉัน เธอมาทำอะไรฉันเธอดูตัวข้างล่างดิฉันชอบอ่ะอุ้ย คืออันนี้คือเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไพ่อาหารแมวอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มีนี่ด้วยมีน้ำด้วยแล้วก็
อาหารอัตโนมัติ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องส้วม
อ๋ออุ้ยเก๋เนาะอุ้ยน้องขนนิ่มมากเลยอะ ว่าไงเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเราชื่ออะไรเราเป็นมนุษย์นะ <laughs> เธอรู้จักมนุษย์ป่ะเราเป็นมนุษย์นะร้านนี้นะคะก็อยู่ข้างๆครัวอลิสาค่ะก็เงื่อนไขการมาเล่นน้องแมวนะคะก็มีไม่เยอะเลยค่ะก็คือแค่ถอดรองเท้านะคะแล้วก็ห้ามอุ้มแบบอุ้มโยกย้ายน้องเพราะว่าแมวค่ะเป็นสัตว์ที่แบบมีโลกส่วนตัวเยอะกว่าสุนัขนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยห้ามเอาอาหารคนให้แมวนี่ชอบจังเลยอะหอมใช่ปะเราหอมใช่ปะอ๋อหอมนะ จริงๆเจนนี่อะเลี้ยงหมาเนาะคิดว่าถ้าแบบว่ารูปเจ้าแมวนี่กลับไปนี่ลิชชี่ต้องดมแน่ๆเลยอะแมวที่นี่น่ารักนะคะสะอาดแล้วก็เงื่อนไขการเข้ามาโหเป็นเงื่อนไขที่แบบใจดีมากเลยอะแค่แบบซื้อของครบ50 บาทเองอะเอ๊ะเดี๋ยวเรามานับดีกว่าว่าในนี้มีกี่ตัวตัวนี้1 2 1 2 3 4ข้างข้างเธอข้างเธอข้างหลังเธอมีเบบีอยู่ข้างหลังด้วยที่เธอชน กี่ตัวแล้วเนี่ย7 8 9แล้วตัวนั้นนับไปยากตัวที่เป็นป๋าใส่ทองอะรับแล้วใช่ป่ะ9 10โอ้ลูกแมวอีกเท่าไหร่อะลูกแมวน่าจะหลายตัวอยู่นะเฮ้ยลูกแมวข้างล่างก็มีลายส้มน่ารักมาก มีลายส้มกับลายสลิดนะคะลายสลิดก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนเสือแต่ว่าจะเป็นตัวสีน้ำตาลแต่ถ้าเป็นแมวส้มก็เป็นลายๆคล้ายๆเสือเหมือนกันแต่สีส้มหมดเลยแต่เขาว่าแมวส้มอ่ะจะมีความสนมากกว่าแมวสีอื่นนะไม่รู้จริงป่ะนะบอกแมวส้มอ่ะไม่ธรรมดา อุ้ยตัวนี้เลียอยู่เลยอ่ะอันนี้คือแม่แมวแม่แมวเขาพักผ่อนลูกหลับอยู่แต่ทำไมลูกเขาอะหูเขาลงมาเขาเป็นสกอตติชเหรอ
ลูกครึ่งหรือเปล่า
ลูกครึ่งแต่ลูกเขาหน้าแบบหน้าตาน่ารักมากเลยนะอุ้ยเราว่าน้องพอต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะใช่แมวเขาใจดีนะที่เนี่ยดูแมวแบบว่าเราจะกลายเป็นของเล่นล่อแมวไปแล้วเพราะเราอยู่ตรงนี้ <laughs> เราชอบจังเลยอ่ะเราว่าเขาน่ารักมากเลยอ่ะเขาขนนิ่มนะอันนี้ไม่มีกลิ่นแมวเลยนะแบบกลิ่นเหม็นแมวอ่ะที่นี่เขาทำความสะอาดดีมากเลยค่ะอุ้ยตัวนี้แสบอ่ะตัวนี้แสบตัวนี้แสบดูดิดูดิ ธรรมชาติของแมวก็คือเป็นสัตว์ที่เหมือนมีความมั่นใจในตัวสูงเนาะแล้วก็รักอิสระอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยแบบว่าอยู่ใกล้คนมากอ่ะชอบไปแอบหลับมันตัวนู่นตัวนู่นตัวนู่นแอบหลับอยู่เดี๋ยวมาดูกับฉันแล้วมาดู <laughs> เหมือนที่เราเคยอ่านเจอแมวก็จะมีความเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนเสือป่ะมีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะแมวขี้อ้อนเหมือนกันนะเนี่ยดูดิดูดิขี้อ้อนอ่ะขี้อ้อนเหรอเราอ่ะเฮ้ย ทำไมมนุษย์คนนี้ตัวใหญ่จัง ใครตัวใหญ่เธอใครตัวใหญ่เธอแหละตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่กลัวหรอปะ ไม่กลัวหรอก มนุษย์เราไม่กลัวเธอหรอกขนนิ่มจังเลยอยากให้เพื่อนมาจับจังเลยเขานิ่มมากนะเนี่ยแล้วลูบมานะคือแบบไม่มีขนติดมาด้วยค่ะ นิ่มมากเลยอ่ะ ใจดีจังเลยอ่ะเฮ้ยเราลูบหัวได้ด้วยอ่ะอุ้ยเธอตัวนี้มันกินเราอยู่อ่ะ ตัวด้านหลังอ่ะดูดิอาจาอาจา อ้าวไม่ยอมเลยอุ้ยเห็นกล้องไม่ได้เลยดิอาจาอาจาอาจาอ่ะ เขาเรียกว่ารอบกัด <laughs> มาด้านหลังอ่ะรอบกัดอ่ะดูดิ
มีซ่อนอยู่ตัวหนึ่งข้างบน
เฮ้ยเห็นป่ะแอบนอนเหมือนลายสลิดเลยอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
โอเคโอเค ร้านนี้นะคะหาไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆตั้งพิกัดนะคะว่าครัวอลิสานะคะก็ร้านเนี้ยจะอยู่ในร้านของครัวอลิสาเลยค่ะหาง่ายมากแล้วก็จริงๆเจนนี่แนะนำเพราะว่าถ้าเพื่อนๆมาแล้วแบบว่าเป็นสายทาสแมวอย่างเงี้ยโหต้องชอบเหมือนเจนนี่แน่ๆเลยลืมบอกที่เนี่ยน้องแมวให้ดูได้ถึงไม่เกิน1 ทุ่ม ดูดิดูดิดูดิตัวนี้รอบกัดฉันใหญ่เลยเอาเอาเอาโอ้โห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 โอ้จ้าอาจ้าอาจ้าโอ้จ้าทำตัวเองนะ น่ารักดีตอนนี้เราอยู่ในดงแมวนะคะแมวก็อยากอยู่ใกล้เราเธอดูตัวนั้นดิเขาโมโกรธอะไรเราอะตัวกลางอะเธอดูตัวกลางดิตาข้างนึงอะตาข้างนึงเขาดิ โอ้ยเขาไม่ให้ถ่ายแล้วอะเฮ้ยแอบมาหาเธอเฉยเลยอะดูดิดูดิแอบมาหาเธอเฉยเลยอะ ฉันจะรอดไหมเนี่ยอ้าวเธอ ฉันอยู่ในดงมันแล้วอะเธอดูดิช่วยด้วยแมวลุมกัดคนละข้างเลยอันนี้กัดกระเป๋าอันนี้ก็กัดกระเป๋าย่องเบาแล้วป่ะเราอะอ่ะกัดเลยอะฉันไม่ได้นี่ฝนเล็บเธอนะฝนเล็บอะอ๋อฉันไม่ได้นี่ฝนเล็บ <laughs> ฉันไม่ได้นี่ฝนเล็บเธอเธอชื่ออะไรอะตัวเนี้ยเธอชื่ออะไรอะไปเรียบร้อยจังเลยอะ ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายเลยอะแอบดูดิ เธอผู้หญิงหรือเธอผู้ชายเธอบอกฉันหน่อยดิขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย วิเธอเห็นปะผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่
มีปะเขาไม่ได้พูดไปดูตรงนี้ดิเห็นปะ ตัวเมียหรือเปล่าหา ว่าไงเราอ่ะอาจารย์เจ้าเบบีเจ้าเบบีอุ้ยมันกัดนิ้วโป้งแล้วถ้าน้องพอเห็นน้องพอต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ อยากเลี้ยงแมวอ่ะพี่พออ่ะโอ้ไม่ได้รอดแล้วช่วยด้วยแมวกินช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะแมวกินไม่ไม่มนุษย์โดนแมวกินไม่นะไม่ไม่ไม่โดนไม่โดน อ้ออ้อ น่ารักเนอะตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะขี้อ้อนจังเลยเธอตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีขนเขาจะคล้ายๆตัวเนี้ยค่ะเฮ้ยตัวเนี้ยคล้ายๆมารวยปะขนคล้ายๆมารวยเลยอ่ะหางเหมือนมารวยเลยเนาะเฮ้ยเราอ่ะชอบนะ ขี้อ้อนจังเลยเราอ่ะเธอเราชอบไอ้ตัวนั้นอะที่มันเหล่ๆแล้วข้างหนึ่งไอ้ตัวกลางอ่ะมันแอบดูเหล่ๆอ่ะมันคิดว่าเรา เป็นผู้บุกรุกปะมันเหล่ๆมันแอบมองฉันแปลกๆอ่ะ
เนี่ยนอนพิงอยู่
โอ้สบายใจ สบายใจเลยเธอไม่กลัวฉันเลยเหรอ เธอกลัวฉันเปล่าว้าวแมวกัด ช่วยด้วย ช่วยมนุษย์ด้วยแมวกัดแล้ว แมวกัด ตัวนี้นะคะเหมือนแบบอาเซียใส่เลทสัก10 หรือ 20 บาทเลยอะจ้า อุ้ยแอบกลัว หน้าตามันเหมือนแบบเสียที่แบบอุ้ยหันไปนี่กลัวมากเลยมันมองหน้าแบบกลัวอุ้ย กลัวเขามีอาวุธอย่างอื่นเปล่านอกจากอันเนี้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะเสียคะ ดูบาดีค่ะ เสียคะดูบาดีค่ะ โอ้โห ดูดิน่ารักจังเลยอะ น่ารักอะตัวนี้ขี้อ้อนมากเลยอะคือแบบตั้งแต่มานั่งนะคือแบบชวนเล่นตลอดเลย ส่วนตัวนู้นน่ะที่นั่งเลียตัวอยู่นะคะ อันเนี้ยคือเขาแบบอยากรู้อยากเห็นเฉยๆอะแต่ความซนน่ะรู้สึกพันธุ์นี้จะซนกว่า อันนี้คือเราไม่แน่ใจว่าสายพันธุ์อะไรนะคะ รู้สึกพันธุ์นี้จะซนกว่าทำไมสองตัวนี้ก็กลับมา คือจริงๆเราอะไม่มีแมวเป็นของตัวเองนะที่บ้านอะเธอได้กลิ่นอะไรอะแต่หางใครที่มารวยมากเลยอะแต่ตัวนั้นน่ะนอนสง่าเนอะอ่ะเปลี่ยนท่าแล้วตอนแรกนอนสง่า เสียเลททองไปแล้วอะเขาเหมือนอาเซียตัวใหญ่ๆอะบึกๆอะบึกใส่เลทแบบ10 บาทอะเซลไม่ได้กลัวว่ะ <laughs> เขามาทักทายฉันใช่ปะแล้วหันไปนี่คือสะดุ้งอะตัวใหญ่มากไม่กินฉันใช่ไหมทำไมตัวนี้มองฉันแบบเนี้ยทำไมมองหน้าฉันแปลกๆรำคาญฉันเหรอ อะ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  ชอบจังเลยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นสายแมวนี่เขาอยู่ในนี้เป็นวันเลยเนาะใช่ใช่ดูดิหน้าเขาว่าดูหน้าเขายิ้มนะอุ้ยตัวนั้นแอบไปนอนแล้วจ้ะแอบมองเราเหรอ ว่าไงแอบมองเหรอเราคือมนุษย์นะ รู้จักมนุษย์เปล่าอุ้ยดูแมวบอกทำไมแมวเขามองตลกจังเลยอ่ะ <laughs> แมวมองตลกจังเลยอ่ะเธอว่าเขาจะขยับไหมเขาจะขยับไหมเขาขยับ ลูบหัวหน่อยนะ อันนี้เขายืนหลับเหรอ สบายเปล่าเราเกาให้อ่ะสบายป่ะ สบายมากมากเลยเจ้ามนุษย์ เกาอีกทำสปาอีกเลยสปายังไงอ่ะ ก็สปาแมวอ่ะสปาแมวอ่ะจักเปล่า ได้เลยเราจัดให้นะสปาแมวตัวนั้นมองอ่ะเดี๋ยวทำตัวนั้นบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราทำสปาให้เธอนะ แค่ว่าเราทำสปาให้เธอ อ๋อมีคนมามีคนมาสปาแมวได้ด้วยแล้วเราอ่ะโอ้สบายฟินที่สุดเลย ฝีมือดีนะเนี่ย นุชนี่ฝีมือดีจริงๆเลยสปาแมวจ้าโอ้ชอบจังเลยโอ้โหสบายสบายสครับแล้วโอ้โอ้จะหลับละครับโอ้ โอ้ฝีมือดีเลยต้องบอกแม่แล้วให้เขามาใบเรื่อยๆหลับละครับโอ้โอ้ไม่ไหวละครับแมวที่นี่รวยอ่ะนอกจากตัวนั้นแล้วก็จะมีตัวดีด้วยโอ้ยคิดถึงมารวยเลยอ่ะเชื่อปะ คิดถึงมารวยเลยเชื่อป่ะเนี่ยเหมือนมารวยมากเลยอ่ะตัวส้มตัวนั้นน่าเหมือนมารวยเลยเนาะคล้ายๆแล้วหางดูหางดิ เหมือนรวยเลยอ่ะโอ้ยแต่เขาว่าว่าแมวส้มสนนะ อ้าว อ้าว อายุเท่าไหร่แล้วเราอ่ะ ชอบจังเลยตัวเนี้ย นึกถึงเจ้ารวยเลย เออดูดิดูดิสงสัยสงสัยอ่ะด้าด้าด้า ตรงหางเหมือนเลยเนาะตรงหางนี่เหมือนมากเลยอะตรงขนนี่คือบารวยเขาก็จะขนประมาณเนี้ยแหละ ดูดิ ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามาเล่นน้องแมวน่ารักหนำใจแล้วค่ะเราต้องแบบว่าให้น้องแมวพักผ่อนก่อนน้องแมวที่เนี่ยน่ารักทุกตัวเลยอะไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่คือแอบชอบนะน่ารักมากเลยอะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเด็กๆได้ค่ะเดี๋ยวขอดูเมนูแป๊บนึงนะคะค่ะก็จะมีโกโก้มินท์ค่ะแล้วก็ตัวกาแฟส้มก็มีนะคะอันนี้เป็นเมนูแนะนำใช่ค่ะอันนี้เป็นเมนูแนะนำโกโก้มิ้นท์
เหมือนกัน
green tea สตรอเบอรี่ค่ะโกโก้สตรอเบอรี่นะคะกาแฟส้มยูสุกาแฟส้มแล้วก็นมสดสตรอเบอรี่เป็น6เมนูที่ทางร้านแนะนำค่ะเมนูอื่นก็เช่นอัญชันน้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวเราสั่งอันนี้นะโกโก้มิ้นท์ดีกว่าสั่งพี่เขาเดี๋ยวสั่งโกโก้มิ้นท์ค่ะแล้วก็อัญชันน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ค่ะเมนูที่เราสั่งมานะคะอันนี้เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์นะคะนี่น่าทานมาก ข้างบนจะมีวิปครีมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมนูนี้แนะนำเลยค่ะสดชื่นมาก ถ้าเพื่อนๆเป็นสายที่ชอบกินวิปครีมนะห้ามพลาดวิปครีมเลยค่ะ นี่ อร่อยอ่ะเข้ากันได้ดีกับโกโก้มิ้นท์มาก อีกเมนูหนึ่งที่เรียกความสดชื่นนะคะเป็นเมนูอัญชันมะนาวค่ะสีสวยปะล่ะ สดชื่นจริงๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะมีโอกาสมาที่อำเภอแหลมสิงห์นะคะแล้วก็เป็นสายทาสแมวด้วยแล้วก็อยากทานน้ำด้วยนะคะแนะนำเลยค่ะว่ามาที่ร้านนี้เลยค่ะ Coffee Time by ครัวอลิสานะคะเพื่อนๆต้องชอบอย่างที่เจนนี่ชอบแน่ๆเลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะนี่เขามีกล่องสุ่มด้วยนะ เขาเรียกว่ากล่องจุ่มเนาะที่นี่ราคามิตรภาพมากเลยอ่ะกล่องละแค่25 บาทเอง4อันแถม1อันด้วยอันนี้เป็นกล่องใหญ่กล่องใหญ่ก็จะเป็นราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่าคุ้มค่ามากเลย